มานี่มานี่บอกเอาเรือมาให้เนี่ยเอาเอาเรือมาให้เอาไว้ขี่ไปนู่นไปนี่เนี่ย
ครับ
มันเหาะได้นะครับ
โอ้เหาะได้
เรือเรือมันเหาะได้
นึกว่าน้ำท่วม
เหาะ ครับเรือมันเหาะได้ไปนู่นไปนี่
<laughs> ครับ
ขี่ในน้ำก็ได้ขี่บนบกก็ได้นะครับเรือมัน้เหาะได้นะครับ
โอ เรือวิเศษเนาะ
ครับผมเรือมันเหาะได้
ครับ
ก็มาก็มาก็มาหาเราว่าเราว่าสะดุ้งตื่นมาในความฝันเราก็เดินมาหา
ครับ
เราก็เดินมาหามามาคุยกันอยู่หน้าบ้านนะครับ
อยู่หน้าบ้านอืม
ครับ มายืนคุยอยู่หน้าบ้าน
ครับ
คนคนหนึ่งก็คนหนึ่งก็หน้าตาสวยครับก็มาคนเก่านะครับหน้าตาสวย
สวยเลย
ครับ
ครับ
ปะแป้งปะอะไรทารุทาอะไรก็อย่างสวยเลยครับ
ครับครับครับ
คราวนี้ก็บอกงวดนี้งวดนี้ไม่ได้มาบอกเลขนะครับงวดนี้ไม่ได้มาบอกเลข
อืม
แต่แต่มองเอามองเอาในเรือนะครับ
โอ้ในเรือ
ครับมองในเรือมันจะมีหัวเรือนะครับหัวเรือทางทางไอ้ข้างเรือนะครับข้างเรือ
อืม ครับ อยู่ข้างโอ้ข้างเรือข้างเรือครับ
เห็นเห็นเลขแดงจริงๆครับ
แดงจึงคืงเลย
ครับเห็นเลขตัวตัวสีแดงเลย
ครับ
ไอ้ไอ้สามตัวนะครับมันติดมันติดเรือนะครับเนาะ
ติดเรือเลย
ครับติดเรือ
ครับ
มัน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 เห็นเห็นสามตัวสองแปดแปดครับผม
สองแปดแปดอื
ครับสองแปดแปด
ม
ทีนี้เขา
สองแปดแปด
เขาบอกมองบอกมองเห็นหรือยังเราก็